ไม่มีใครกลับไปแก้ไขอดีตได้ ต่อให้สกปรกแปดเปื้อนแค่ไหน มันก็คือชีวิตของเราเอง ไม่เป็นไรนะ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่มันควรจะเป็น ชีวิตที่ผ่านอะไรมามากมาย ถ้าจะมอมแมมไปบ้าง สกปรกไปบ้าง ก็ไม่เห็นว่าจะแปลกอะไร ไม่ต้องพยายามทำให้มันสะอาด แต่ให้ทุกๆรอยเปื้อนเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าอย่าให้มันเกิดขึ้นซ้ำๆอีก ชีวิตของเราได้เก็บเกี่ยวเรื่องราวระหว่างทางเอาไว้แล้ว ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องย้อนกลับไป ถ้านั่นคือประสบการณ์ที่แย่ ก็ให้เวลาช่วยจัดสรรให้มันอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่ อาจจะเป็นซอกเล็กๆในความทรงจำ หรือที่หนึ่งที่ใดที่ไม่สามารถทำร้ายเราได้อีก ไม่มีใครไม่เคยแปดเปื้อน แต่รอยเปื้อนนั้นสักวันมันจะบางเบา ทิ้งไว้แค่ร่องรอยและคราบจางๆ ที่เราเรียกมันว่าบทเรียน